ครับ
คุณรังสิมารอดรัศมี
ครับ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 คนเล็กๆคนเดียวผม มองไม่เห็นนะฮะว่าเป็นใครนะครับ
ในระหว่างคุณบุญยอดคะคุณนักข่าวเรารายงานว่าในระหว่างที่กำลังยื้อยุดกันอยู่นั้นเนี่ยคุณรังสิมารอดรัศมีค่ะยกเก้าอี้ประธานแล้วหนี
ครับ
ออกไปจากห้องประชุมเลย
ตอนนี้มีลูกสาวเสือแดงลุกขึ้นมายื้อฉุดกระชากนะครับจะเอาเก้าอี้ กลับไปคืนที่เดิมครับนะครับแล้วก็มีสสหญิงอีกสองสามคนตามขึ้นไปด้วยนะครับขณะนี้มีการดึงเก้าอี้กันอยู่หลังบัลลังก์ครับท่านคุณอัญชลีครับ
อ๋อคุณรังสิมาไปเอาออกมีการสสผู้หญิงเพื่อไทยก็ไปยื้อเอากลับ
ครับ ลูกเสือแดงนะครับ เรียกชื่อไม่ทันลูกเสือแดงเดือดน้องเลยฮะ
น้องเดีย
ครับน้องเดียครับน้องเดียครับน้องเดียกับสสจากจังหวัดเลยนะครับผู้หญิงนะครับ
สองคน
สองคนตอนนี้ก็ทำหน้าแบบค่อนข้างโกรธทีเดียวนะ
ไปดึงเก้าอี้กลับ
ครับแต่มีสสหญิงสองสามคนนะครับ ครับก็ดึงเก้าอี้กลับขึ้นไปก็จะไปตั้งที่เดิมนะครับแล้วก็ปรากฏว่าความมันดึงยื้อกันอยู่รอบหนึ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยนะครับขึ้นมาอยู่ที่บนบัลลังก์นะครับแล้วก็นำเอาเก้าอี้กลับมาที่เดิมแล้วนะครับก็ดูเหมือนตอนนี้กลายเป็นม็อบช่วยชาติอีกม็อบหนึ่งแล้วครับ
ตำรวจ ที่ในสภา
ครับก็เดี๋ยวก็มีการต่อว่าต่อขานกันอยู่พอสมควรนะฮะว่าเหมือนกับทำอย่างนั้นถูกหรือเปล่าทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ผมรายงานตามเนื้อหาข้อเท็จจริงนะครับว่าก็มีการดึงกันแต่ว่าดูจะไม่มีอะไรรุนแรงครับก็
ก็
ครับ
แล้วขณะนี้ล่าสุดสิ่งที่คุณบุญยอดเห็นในเวลานี้ก็คือว่าเก้าอี้กลับมาแล้วแต่ก็ยังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่
กลับมาแล้วครับท่านตำรวจ ครับ
อ้าว
ไม่ใช่ครับตอนนี้ก็ยืน
อ้าว
ตอนนี้ก็ทุกคนก็ยืนโต้เถียงกันเล็กๆน้อยๆครับ
คุณบุญ
นะฮะ
คุณบุญยอด
ยอด
ครับ
คะคุณบุญยอดคะคุณบุญยอดคะคุณบุญยอดคะฟัง
ครับ ครับ
ก่อน
ครับ
ขณะนี้เนี่ยสสรังสิมารอดรัศมีตบน้องเดียกลางสภาค่ะ
ขอไปนะครับผมยืนในมุมที่ไม่เห็นนะครับ